ว่ากันว่าเมื่อความกว้างของการตกแต่งภายในของถุงกระดาษมากกว่าช่วงแขนของบุคคลซึ่งแม้ว่าแชมป์มวยไทสันจะยืนอยู่ข้างใน
มาก ซึ่ง
เขาก็ไม่สามารถทำลายถุงกระดาษด้วยหมัดของเขาได้ โดยมันจะเป็นเรื่องจริงที่น่าเหลือเชื่อหรือไม่ และเพื่อเปิดเผยความจริง อดัมตัดสินใจทดลองด้วยตัวเองซึ่งอย่างไรก็ตามก่อนการทดลอง
ซึ่ง
พวกเขาจำเป็นต้องเข้าใจหลักการพื้นฐาน โดยเมื่อกระดาษยังนิ่งอยู่ อดัมเจาะมันได้อย่างง่ายดายด้วยแท่งเหล็ก ซึ่งณจุดนี้เซ็นเซอร์วัดว่าก้านสร้างแรง 156 นิวตัน และไม่ต้องสงสัยเลยว่ากำปั้นของบุคคลใดสามารถสร้างพลังดังกล่าวได้ แต่เมื่อกระดาษสามารถเคลื่อนไหวได้ ก้านเหล็กมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเจาะมัน และเซ็นเซอร์ความดันวัดแรงได้เพียง 2.2 นิวตันเท่านั้น โดยนี่คือทฤษฎีสำคัญ ซึ่งเบื้องหลังสาเหตุที่บุคคลไม่สามารถเจาะผ่านถุงกระดาษได้ โดยต่อไปจิมมี่ทำถุงช้อปปิ้งขนาดยักษ์และอดัมสวมนวมชกมวยโจมตีถุงกระดาษอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งอย่างไรก็ตามแม้จะมีกำลังทั้งหมดของเขาถุงกระดาษยังคงไม่บุบสลาย และมันไม่ได้จนกว่าจะถึงนาทีต่อมา โดยเมื่อรอยยับเพิ่มขึ้นทำให้กระดาษเปราะจนในที่สุดอดัมก็เจาะมันได้ ซึ่งเขาทำการทดลองซ้ำอีก2ครั้งด้วยผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน และเพื่อความสมบูรณ์ของการทดลองอดัมตัดสินใจใช้มือเปล่า โดยในที่สุดเขาเชื่อว่าบริเวณสัมผัสของข้อนิ้วจะเล็กกว่าถุงมือมาก จึงเพิ่มแรงดันสัมผัส ซึ่งตามที่คิดไว้คราวนี้อดัมเจาะถุงกระดาษในเวลาเพียง2วินาทีฉันว่าคุณจะโดนอดัมต่อยจนฟันร่วงหมดปาก